อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อสู้กับเผ่าสายฟ้ากระจายห้า หัวหน้าผู้อาวุโสมีท่าทีดุดันความสงบนิ่งและความภาคภูมิจากก่อนหน้านี้หายไปแล้วภายในระยะเวลาสั้นๆหวังหลินทำให้เขาตกตะลึงและประหลาดใจอย่างมากในการต่อสู้ เดิมทีเขาคิดว่าหวังหลินไม่เป็นภัยคุกคามคิดว่าสามารถฆ่าหวังหลินได้ง่ายๆด้วยขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่สี่ ทว่าในช่วงเวลานี้กลับสัมผัสได้ถึงวิกฤตแห่งความเป็นความตายซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เจอมานานหลายหมื่นปีความคิดนี้จึงชัดเจนขึ้นมา หากไม่ใช่เพราะเขาถูกโจมตีได้รับบาดเจ็บจนต้องเปิดผนึกสุดท้ายเพื่อแสดงพลังเต็มที่ของขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าออกมา ไม่เช่นนั้นตอนนี้เขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือโดนฆ่าไปแล้วสายฟ้าฟาดเสมือนคลื่นอันโกรธเกรี้ยวทะลวงผ่านการป้องกันทุกสิ่งอย่างวินาทีนั้นสายฟ้าแดงเส้นหนึ่งพุ่งตรงเข้าหาเขา มันแฝงร่องรอยแห่งทันสวรรค์และทำให้อักขระเผ่าของเขาสั่นสะเทือนจนมีรอยแตกขึ้นมาทั้งยังมีกระบี่โลหิตที่มองไม่เห็นผ่านวาบเข้ามาดุจฝันร้ายยามค่ำคืน มันทะลวงผ่านทุกสิ่งอย่างและทะลุหน้าอกไป หากไม่ใช่เพราะเขาปลดปล่อยระดับบ่มเพาะขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าแค่กระบี่เล่มนั้นก็มากพอที่จะทำให้เขาเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวได้แล้ว นอกจากนี้ยังมีแก่นแท้สายฟ้าเข้ามาใกล้แฝงพลังอำนาจไร้ขอบเขตมันกระตุ้นสายฟ้าข้างในตัวเขา การโจมตีจากทั้งนอกและในได้ทำให้ร่างกายเกิดบาดแผลมากมาย ทั้งหมดนี้คือบทเรียนที่เขาต้องแลกด้วยโลหิตอีกทั้งยังเป็นการปลุกหัวหน้าผู้อาวุโสให้ตื่นขึ้นชายหนุ่มเบื้องหน้าคือคู่แข่งควบคู่กับที่เขาใช้โล่เงาแสงของปรมาจารย์เต่าความฝันทำให้การคาดการณ์หลายอย่างผุดขึ้นในใจ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บหรือวิชาของปรมาจารย์เต่าความฝันเพียงแค่ทำให้หัวหน้าผู้อาวุโสตกตะลึงเท่านั้นสิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวก็คือจังหวะเวลาความกล้าบ้าบิ่นและการตัดสินใจ ในชั่วขณะอันตรายยามที่สายฟ้าพังทลายเขากลับใช้โล่เงาแสงเพื่อโต้กลับให้ข้าลดความระมัดระวังลง ทั้งหมดนี้ฟังดูง่ายดายแต่มีน้อยคนที่จะหาจังหวะเวลาและดึงมันมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้แต่ข้ายังต้องลังเล เขายังเยาว์วัยแต่กลับมีความคิดมากแผนการเช่นนี้แล้วเขาน่าจะมีชื่อเสียงในดาราจักรโบราณแต่ข้าไม่เคยได้ยินชื่อหวังหลินมาก่อนเขาเป็นใครกันแน่หัวหน้าผู้อาวุโสมีท่าทีเคร่งขรึมพลางถอยตัวจากแรงกระแทกจิตสังหารต่อหวังหลินเพิ่มพูนขึ้นหลายเท่าเขาร้องคำรามพลางยกแขนขึ้นมาฟาดใส่อากาศรอบๆตัวเปิดแดนสวรรค์โบราณเสียงดังสั่นสะเทือนสวรรค์ยิ่งกว่าครั้งก่อนราวกับโลกกำลังล่มสลายอยู่เบื้องหน้า วังวนยักษ์ปรากฏขึ้นมาเบื้องหน้าหัวหน้าผู้อาวุโส ใจกลางวังวนเป็นสีดำสนิทสายฟ้าไร้ขอบเขตเคลื่อนตัวอยู่ภายใน ขณะที่มันหมุนวนจึงดูคล้ายจะเปิดหลุมดำขึ้นเป็นอีกโลกหนึ่ง วิชานี้ใกล้เคียงกับวิชาแยกพลังจากเพลิงนรการของเซียนขั้นที่สามเป็นอย่างยิ่ง หวังหลินหน้าซีดเล็กน้อยอยู่ไกลๆก่อนหน้านี้เขาถูกแรงกระแทกและบาดเจ็บสาหัส หากไม่ใช่โล่เงาแสงเข้าปกป้องตนเองคงบาดเจ็บสาหัสมากกว่านี้ นี่คือการต่อสู้อันรุนแรงกล่าวได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดที่หวังหลินเผชิญในชีวิตฉุยเต้าเป็นเซียนขั้นที่สามและบังคับให้หวังหลินล่าถอยก่อนจะสังหารหวังหลินทว่าไม่ใช่หวังหลินที่บังคับให้เขาล่าถอยแต่เป็นเจ้าแห่งดินแดนปิดผนึก ดังนั้นตั้งแต่ที่เผชิญหน้ากับหัวหน้าผู้อาวุโสด้วยตัวเองตลอดเวลาโลหิตจึงแทบเดือดเจตจำนงต่อสู้เต็มไปทั่วแววตา เหล่าเซียนเช่นเราไม่เคยหวาดกลัวการต่อสู้ไม่เคยหวาดกลัว หากข้าไม่สามารถเอาชนะเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าได้ข้าจะมีคุณสมบัติอะไรไปท้าสู้กับเซียนขั้นที่สามหรือการฆ่าฉุยเต้า หวังหลินหัวเราะเสียงดังสองฝ่ามือสร้างผนึกเกิดเสียงดังกึกก้องออกมาจากร่างกายพร้อมกับดวงดาวเทพโบราณหมุนอย่างรวดเร็วดวงดาวแห่งกฎปรากฏขึ้นมาด้วย ระดับบ่มเพาะทั้งหมดพรั่งพรูขึ้นทันทีกระบี่โลหิตวกกลับมาด้านข้างปลดปล่อยปราณกระบี่ไร้ขอบเขต ดวงตาหวังหลินดุจคบเพลิงไม่ยอมให้โอกาสหัวหน้าผู้อาวุโสใช้วิชาอย่างต่อเนื่องเขายกแขนขวาขึ้นมาและพุ่งไปข้างหน้า กระบี่โลหิตเปิดเส้นทางสายฟ้ามากมายปรากฏขึ้นรอบตัวพริบตาเดียวหวังหลินดั่งอุกกาบาตสายฟ้าพุ่งเข้าหาด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว หิ่งห้อยกล้าท้าสู้กับจันทรา หัวหน้าผู้อาวุโสเยาะเย้ยพลางกัดปลายลิ้นพ่นแก่นโลหิตของเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าออกมา โลหิตนี้ถูกวังวนยักษ์ดูดซับทันที มังกรสายฟ้าโบราณที่หายไปในอดีตกาล วันนี้ในฐานะข้ารับใช้ของสายฟ้านิรันดร์ข้าขอปลุกวิญญาณที่แตกสลายของเจ้าใช้โลหิตของข้าเป็นเครื่องนำทางเพื่อให้สายฟ้าไร้ขอบเขตได้รวมตัวกันและจุติลงมาบนโลกนี้แสดงพลังอำนาจที่สามารถทำลายล้างโลกนี้ให้สิ้น จังหวะที่โลหิตถูกวังวนดูดซับไปเสียงคำรามดังแว่วออกมาจากภายในและมีพลังอำนาจสะเทือนสวรรค์ ก่อนที่มันจะออกมาจากวังวนสายฟ้าโดยรอบต่างส่งเสียงดังกึกก้องสิ้นคำพูดเสียงดังสนั่นกึกก้องในวังวนราวกับมีตัวตนอันทรงพลังกำลังกระแทกใส่เพื่อพยายามออกมา มังกรสายฟ้าโบราณจุติหัวหน้าผู้อาวุโสร้องคำรามพลางยื่นแขนออกไปอีกครั้ง วังวนยักษ์หมุนอย่างบ้าคลั่งและเกิดเสียงดังกึกก้องออกมาจากภายในทันใดนั้นมังกรยักษ์ยื่นศีรษะออกมาจากใจกลางวังวนหัวมังกรเป็นสีเขียวและปลดปล่อยสายฟ้ามหาศาล มันส่งเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของมังกรสายฟ้าโบราณ กันหวังหลินพุ่งเข้าไปพร้อมกับสายฟ้าไร้ขอบเขตแต่จังหวะที่เข้าไปใกล้ สายฟ้าทั้งหมดรอบตัวเขาพลันแตกสลายและได้รับผลกระทบจากเสียงคำราม ร่างกายสั่นเทาราวกับกำลังระเบิดจากนั้นกระอักโลหิตและกระเด็นออกมาสายตาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ มังกรสายฟ้าโบราณหวังหลินถอยร่นสีหน้าท่าทางมืดมนยิ่ง หัวมังกรยักษ์ที่นอนนะออกมาจากวังวนด้วยกลิ่นอายมหึมาร่างกายของมันกว้างมากกว่าแสนฟุตเกล็ดแต่ละชิ้นแฝงสายฟ้าอันยิ่งใหญ่ หลังจากพุ่งออกมามันทำให้อวกาศรอบๆพังทลายราวกับสามารถทำลายล้างโลกได้แค่เพียงขยับร่าง หากเป็นแค่มังกรสายฟ้าโบราณเพียงตัวเดียวหวังหลินคงไม่ตกตะลึงมากนักทว่าหลังจากตัวแรกก็มีอีกตัวพุ่งออกมาจากวังวน สอง สาม สี่จนกระทั่งมังกรสายฟ้าโบราณตัวที่แปดปรากฏขึ้นเบื้องหน้าหวังหลิน มังกรสายฟ้าโบราณทุกตัวทรงพลังเหนือล้ำเกินจินตนาการตอนนี้มังกรทั้งแปดปรากฏตัวสายฟ้าทั้งหมดต้องฟังคำสั่งพวกมัน เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณฆ่ามันหัวหน้าผู้อาวุโสยิ้มแสยะพลางชี้ไปที่หวังหลิน มังกรทั้งแปดตัวพุ่งหาหวังหลินในทันทีสายฟ้าไม่ส่งผลกระทบต่อพวกมันเพราะคือมังกรสายฟ้าโบราณพวกมันคือผู้ส่งสารที่แข็งแกร่งที่สุดของสวรรค์ซึ่งมีสิทธิ์ในการสั่งการสายฟ้า ตอนนี้พวกมันเข้าใกล้หวังหลินในทันที เสียงกึกก้องดังต่อเนื่องหวังหลินร้องคำรามและคว้าจับมังกรหนึ่งในแปดตัว ร่างกายสั่นเทาราวกับถูกกระแทกด้วยรถมานับล้านถูกทำให้ถอยร่นพร้อมกระอักโลหิตทันที ทว่าหลังจากถอยไปได้สามก้าวมังกรสายฟ้าโบราณอีกสองตัวพุ่งเข้ามาส่งแรงกระแทกต่อเนื่อง หวังหลินกระอักโลหิตอีกครั้งแต่หยุดไม่ได้ดังนั้นจึงถูกผลักกลับไปอีก อย่างไรก็ตามในจังหวะนี้เองมังกรสายฟ้าอีกสามตัวพุ่งมาจากด้านหลังกักขังเขาไว้ข้างใน มังกรสายฟ้าทั้งแปดตัวพุ่งเข้าหาเขาในเวลาเดียวกันความคิดหวังหลินเกิดสัมผัสถึงความเป็นความตายใบหน้าขาวซีดแต่สีหน้าท่าทางเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ร่างกายเต็มไปด้วยโลหิตและไม่สามารถควบคุมสายฟ้าในร่างกายได้เลย พลังอำนาจของมังกรสายฟ้าโบราณนับว่าเหนือล้ำเกินกว่าที่เขาจินตนาการพวกมันแข็งแกร่งกว่าตัวที่เขากลืนกินเมื่อตอนนั้นเสียอีกนี่คือมังกรสายฟ้าโบราณ
ปัสเจรี
ทว่ามังกรสายฟ้าโบราณสูญพันธุ์ไปแล้วดังนั้นทั้งแปดตัวนี้ไม่ใช่ของจริงแต่ถูกสร้างขึ้นจากวิญญาณ แต่กระนั้นหากมังกรทั้งแปดตัวระเบิดร่างในเวลาเดียวกันพวกมันจะสามารถสังหารข้าได้ในทันที แม้แต่ร่างเทพโบราณของข้าก็ไม่สามารถทนไหว อย่างไรก็ตามเนื่องจากข้ากลืนวิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณไปครึ่งส่วนข้าจึงมีโอกาสสร้างแก่นแท้สายฟ้าขึ้นมาได้ หากข้ากลืนกินมังกรสายฟ้าโบราณทั้งแปดตัวนี้ไป เมื่อนั้นพลังอำนาจสายฟ้าของข้าก็จะเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล อาการบาดเจ็บของวังหลินกำลังย่ำแย่เนื่องจากโดนโจมตีอย่างต่อเนื่อง วิญญาณดั้งเดิมตกอยู่บนปากเหวแห่งความตายร่างกายถึงขีดจำกัดทำอะไรได้เล่าวิญญาณวิญญาณแม้มังกรโบราณพวกนี้จะแข็งแกร่งตอนที่มีชีวิตตอนนี้พวกมันเป็นแค่วิญญาณเท่านั้นข้ายังมีโอกาสหวังหลินดวงตาแดงฉานพร้อมกับเผชิญการโจมตีกระหน่ำดวงตาเผยแสงประหลาดเขาไม่ถอยอีกต่อไปแล้วแต่กลับร้องคำรามใส่มังกรสายฟ้าโบราณทั้งแปดตัว กันวังวนปรากฏขึ้นกลางหน้าผากหวังหลินวิญญาณดั้งเดิมยืดยาวออกเป็นรูปร่างมังกรสายฟ้าโบราณเขาร้องคำรามเทียบเคียงกับพวกมัน เสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์แพร่กระจายออกไปจนเหล่ามังกรสายฟ้าโบราณทั้งแปดตัวอดไม่ได้ที่จะหยุดชะงักไปหนึ่งจังหวะแส้ฟาดวิญญาณวินาทีนั้นเกิดแสงกระพริบรอบตัวหวังหลินแส้ลึกลับที่อยู่กับเขามานานหลายปีพลันปรากฏขึ้นมา หลังจากแส้ฟาดวิญญาณผสานกับเตาของหวังหลินมันสามารถใหญ่หรือเล็กได้ตามต้องการ มันห่อหุ้มหวังหลินเอาไว้และฟาดใส่เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณทั้งแปดตัวตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ต่อสู้กับเผ่าสายฟ้ากระจายหก วินาทีที่แส้ฟาดวิญญาณปรากฏขึ้นมาดวงตาหัวหน้าผู้อาวุโสถึงกับเบิกกว้างมองดูแส้นั้นแววตาตกตะลึง นี่มันนี่มันไม่สิกลิ่นอายต่างกันมันแค่ดูเหมือนแส้ฟาดวิญญาณยืดยาวไปถึงแสนฟุตมังกรสายฟ้าโบราณทั้งแปดตัวถูกแส้ฟาดใส่จนเกิดเสียงดังปะทุ พวกมันร้องคำรามอย่างเจ็บปวดและกำลังจะพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แต่หวังหลินคว้าแส้เอาไว้และเริ่มฟาดใส่อย่างบ้าคลั่งแส้ฟาดวิญญาณที่มาจากดาวซูซาคุและทำร้ายวิญญาณดั้งเดิมได้เป็นการเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นระดับบ่มเพาะอะไรตราบใดที่อยู่ในรูปร่างวิญญาณ จะทำให้เจ้าสิ้นหวังเบื้องหน้าแส้เส้นนี้ได้ ทั้งยังหนีรอดไปไหนไม่ได้ด้วย แม้กระทั่งเหล่าภูตสวรรค์ก็ไม่สามารถหนีรอดได้มันถูกจับด้วยอาการสั่นเทา ตอนนี้หวังหลินถือเอาไว้และฟาดใส่ไม่หยุดยั้ง มังกรสายฟ้าโบราณร้องคำรามอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่สามารถเข้าใกล้ได้พวกมันถูกแส้ฟาดใส่จนถอยหลังกลับไป ขณะที่ถอยมาจุดที่เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณโดนแส้ฟาดใส่คล้ายถูกเผาไหม้และเกิดการละลาย หวังหลินมุ่งมั่นและไม่ต้องคิดทุ่มเทระดับบ่มเพาะเข้าไปในแส้ฟาดวิญญาณแส้เรืองแสงชั่วร้ายและมีแสงสีทองโผล่ออกมาจากส่วนที่แตกหักตอนที่หัวหน้าผู้อาวุโสเห็นแสงสีทองสีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปมหาศาลกระทั่งแววตายังแฝงความหวาดกลัวแสงสีทองนี่มันแสงสีทองหรือจะเป็นของชิ้นนี้จริงๆเป็นไปไม่ได้แส้นั้นถูกเอาไปแล้ว หรือมันจะอยู่ในมือเขาเป็นไปไม่ได้ ข้าอยากเห็นขีดจำกัดของแส้เส้นนี้ เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณจงกลืนกิน หัวหน้าผู้อาวุโสจ้องมองแส้สองฝ่ามือสร้างผนึกพ่นโลหิตออกไปอีกครั้งโลหิตแพร่กระจายใส่มังกรแปดตัว พวกมันส่งเสียงคำรามรุนแรงไม่ถอยร่นอีกต่อไปแต่กลับพุ่งไปข้างหน้า หวังหลินก้าวเท้าและสะบัดแส้ในมืออย่างรวดเร็ว การต่อสู้อันน่าตื่นเต้นเริ่มต้นขึ้นแล้วระหว่างเขาและเหล่ามังกรสายฟ้าโบราณ แสงอันน่ากลัวโผล่ออกมาจากแส้ที่ฟาดลงใส่และมันค่อยๆแทนที่ด้วยแสงสีทองซึ่งโผล่ออกมาจากส่วนแตกหักบนแส้ครู่ต่อมาเหล่ามังกรสายฟ้าโบราณแปดตัวคล้ายจะบ้าคลั่งไปเสียแล้วพวกมันไม่สนใจหวังหลินและพุ่งหาแส้ หัวหน้าผู้อาวุโสมีท่าทีน่ารังเกียจขณะจ้องมองแส้ฟาดวิญญาณและส่งเสียงตะโกน เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณระเบิดระเบิดระเบิด สิ้นเสียงตะโกนมังกรสายฟ้าโบราณแปดตัวสั่นสะเทือนหนึ่งในนั้นร่างกายเริ่มส่งเสียงดังปัง ร่างแตกสลายก่อตัวเป็นพายุสายฟ้า ไม่ใช่แค่มังกรเพียงตัวเดียวที่กำลังระเบิดแต่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆมังกรสายฟ้าทั้งแปดตัวเกิดการระเบิด พายุสายฟ้าแปดแห่งแพร่กระจายออกมาซึ่งทรงพลังมากพอที่จะทำลายทุกชีวิตภายในพื้นที่ดวงดาวพายุพุ่งตรงเข้าหาหวังหลิน ในวินาทีอันตรายนี้แส้ฟาดวิญญาณในมือหวังหลินฟาดออกไปอย่างบ้าคลั่งแต่พายุนั้นรุนแรงเกินไป เป็นครั้งแรกที่แส้ฟาดวิญญาณไม่แข็งแกร่งเพียงพอ รอยแตกร้าวผุดขึ้นมาบนแส้มากขึ้นขณะที่เสียงดังกึกก้องด้านปลายก็แตกสลาย ร่างหวังหลินปกคลุมไปด้วยโลหิต ตอนนี้หัวหน้าผู้อาวุโสผ่อนคลายเล็กน้อยราวกับยืนยันได้ว่าแส้นั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดการเอาไว้ ขณะที่ผ่อนคลายจิตสังหารในตัวเขาพุ่งขึ้นมาอีกครั้งเขากำลังจะร่วมมือกับพายุสายฟ้าเพื่อสังหารหวังหลินตายไปซะหัวหน้าผู้อาวุโสพุ่งเข้ามาด้วยรอยยิ้มยกแขนขึ้นมาฟาดลงไปอย่างไม่ลังเล ทว่าวินาทีนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลันขึ้น หวังหลินดิ้นรนอยู่ในพายุที่สร้างขึ้นจากเหล่ามังกรสายฟ้าทั้งแปดตัวร่างเทพโบราณของเขากำลังจะพังทลาย วิญญาณดั้งเดิมได้รับบาดเจ็บสาหัสดวงตาแดงฉานและถอนหายใจ ด้วยระดับบ่มเพาะตอนนี้เขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าเขากำลังจะเปิดใช้งานเครื่องรางเพื่อมุ่งเข้าสู่โลกเจ็ดล้านทว่าดวงตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง ลำแสงสีทองส่องสว่างออกมาจากแส้ฟาดวิญญาณที่แตกสลาย วินาทีนั้นมีแสงสีทองกระจายยิ่งขึ้นมันแฝงกลิ่นอายที่มิอาจอธิบายออกมาได้ แม้กระทั่งเหล่ามังกรสายฟ้าโบราณข้างในพายุยังดูเหมือนหยุดชะงัก แม้กระทั่งโลกคล้ายจะหยุดลงเหมือนมีคนใช้วิชายับยั้งเสียงทั้งหมดในโลกราวกับเงียบหายไปเสียงสายฟ้าดังสนั่นหายไปจนหมดสิ้น ทุกอย่างนอกจากแสงสีทองและกลิ่นอายจากแส้ดูเหมือนจะหายไปด้วยข้างในแสงสีทองแส้ฟาดวิญญาณขนาดแสนฟุตหดตัวลงและแตกสลายไปอย่างเงียบๆขณะที่แต่ละชั้นหลุดลอยออกมา แสงสีแดงยิ่งเข้มข้นขึ้น ในเวลาเพียงชั่วครู่แส้ฟาดวิญญาณขนาดแสนฟุตหดลงเหลือเพียงสิบฟุตชิ้นส่วนสุดท้ายบนแส้ฉีกขาดออกจากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าตกตะลึงขึ้นกับแส้เพียงชำเลืองมองมันไม่ดูเหมือนแส้อีกต่อไปแต่เป็นลำแสงลำแสงสีทองราวกับมีคนแยกแสงทั้งหมดออกมาจากโลกใบนี้ด้วยวิชาอันทรงพลังและบีบอัดมันให้เหลือเพียงเส้นด้ายสีทองขนาดอาร์ตยาวสิบฟุตมีแรงกดดันเกินอธิบายออกมาจากด้ายสีทองนี้ด้วย หวังหลินถือเส้นสีทองนี้เอาไว้ตอนนี้ความคิดสั่นเทาและเกิดภาพในหัวว่ากำลังถือดวงวิญญาณหลายล้านดวงอยู่ในมือ ดวงวิญญาณและแสงผสานกันด้วยวิชาประหลาดกลายเป็นแส้ฟาดวิญญาณซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายเป็นพิเศษต่อเหล่าวิญญาณสัญญาณการรู้แจ้งค่อยๆปรากฏขึ้นภายในใจของหวังหลินอย่างไม่ชัดเจนนัก หวังหลินถือมันไว้และค่อยๆสะบัดด้ายสีทองบิดตัวเหมือนอสรพิษและฟาดเข้าหาพายุที่สร้างขึ้นจากเหล่ามังกรสายฟ้าโบราณวินาทีที่เส้นสีทองฟาดออกไปมันยืดยาวไร้ขีดจำกัดพันฟุตหมื่นฟุตแสนฟุต เส้นสีทองยืดยาวไม่มีที่สิ้นสุดและตัดผ่านพายุสายฟ้ารอบหวังหลินไป พายุสายฟ้าสั่นสะเทือนและแตกสลายทันทีขณะนั้นดวงวิญญาณของมังกรสายฟ้าแปดตัวถูกแบ่งออกเป็นครึ่งพวกมันส่งเสียงร้องโหยหวน เริ่มแตกสลายและกำลังกลับคืนสู่ดินแดนสายฟ้าโบราณที่หายไปในอดีตทันใดนั้นในแววตาของหัวหน้าผู้อาวุโสเต็มไปด้วยความหวาดกลัวชั่วขณะที่เส้นสีทองปรากฏขึ้นมาเขารีบถอยร่นแต่ก็ยังโดนมันฟาดเข้าใส่พลันกระอักโลหิตและรีบถอยแล้วร้องอุทานนี่นี่มันแส้ผนึกวิญญาณล้านโลกาที่ถูกนำไปเมื่อตอนนั้นมันไม่ควรปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลกนี้เจ้าเป็นใครกันแน่เจ้าได้มันมาจากที่ใด ทำไมถึงมีสมบัติของหัวหน้ากลุ่มเซียนที่ช่วยเหลือบรรพชนเมื่อตอนนั้น จิตใจของหัวหน้าผู้อาวุโสเกิดความหวาดกลัวถึงขีดสุดเขาเคยเห็นแส้นี้มาก่อนตอนที่บรรพชนยังมีชีวิตอยู่เขาเป็นเพียงแค่เซียนขั้นตัดวิญญาณเท่านั้น เขาเห็นหัวหน้ากลุ่มเซียนถือแส้นั้น เพียงแค่สะบัดคราเดียวโลกพลันแตกสลายกาลเวลาคล้ายจะหวนคืนรอยแยกขนาดยักษ์ผลขึ้นมา และภายในการพังทลายนั้นมีโลกเจ็ดล้านปรากฏขึ้นมาด้วยเขาเห็นเซียนคนนั้นสะบัดแส้ครั้งที่สองเพื่อเปิดช่องว่างและสร้างความมืดมิดแส้นำเอาสิ่งมีชีวิตมากมายจับเข้าไปใส่ในโลกเจ็ดล้านซึ่งเป็นเหล่าผู้อาศัยกลุ่มแรกของโลกเจ็ดล้านเขายังเห็นด้วยว่าตอนที่เซียนคนนั้นนำสิ่งมีชีวิตออกมาเสียงโกรธเกรี้ยวดังคำรามออกมาจากความว่างเปล่า จากนั้นกลิ่นอายน่าหวาดกลัวที่เขายังจำได้ดีโผล่ออกมา ร่างมายาพุ่งออกมาจากช่องว่างนั้นพร้อมเสียงคำรามด้วย อย่างไรก็ตามร่างที่ทำให้เขาหวาดกลัวกลับแตกสลายลงเมื่อเซียนลึกลับคนนั้นฟาดใส่ครั้งที่สามพวกเขาจากไปแล้วนำแส้ไปด้วยทำไมสมบัติของหัวหน้าคนนั้นถึงปรากฏขึ้นอีกครั้งในมือเขา เว้นแต่ เว้นแต่ว่าจิตวิญญาณของผู้อาวุโสยังคงอยู่และส่งเขามาที่นี่เพื่อมอบแส้ผนึกวิญญาณล้านโลกาให้แก่ข้า หัวหน้าผู้อาวุโสเต็มไปด้วยความโลภ หวังหลินไม่มีเวลาคิดว่าหัวหน้าผู้อาวุโสกำลังคิดอะไรอยู่ ตอนนี้ดวงตาปลดปล่อยแสงประหลาด หัวใจเต้นระรัวพลางมองไปยังวิญญาณมังกรสายฟ้าที่ฉีกขาดแปดตัวซึ่งกำลังถูกดึงกลับมา มังกรสายฟ้าโบราณพวกนี้ถึงแม้จะเป็นแค่ดวงวิญญาณแต่ก็ยังเป็นมังกรสายฟ้าโบราณจริงๆ ตอนนั้นข้าเพียงกลืนกินไปแค่ครึ่งตัว ข้าจะไม่ยอมเสียโอกาสนี้ หวังหลินดวงตาเปล่งประกายดวงวิญญาณกำลังสลายและเมื่อพวกมันหายไปเขาจะไม่มีโอกาสเช่นนี้อีกครั้ง ตอนนี้เขาไม่อาจคิดเรื่องอื่นอีกแล้ว วังวนหนึ่งปรากฏขึ้นกลางหน้าผาก ดวงวิญญาณดั้งเดิมของเขาพุ่งออกมา วิญญาณดั้งเดิมของเขาคือมังกรสายฟ้าโบราณ แต่ตอนนี้มันขยายตัวออกไปราวกับหมอกไร้ขอบเขต ตอนที่อยู่บนดาวซูซาคูหวังหลินกลืนกินมังกรสายฟ้าโบราณได้เพียงครึ่งตัวเท่านั้น หวังหลินเป็นวิญญาณกลืนกินวิญญาณกลืนกินสามารถกลืนกินได้ทุกวิญญาณในโลก แม้หวังหลินจะไม่ได้ใช้พลังของตัวเองมานาน แต่วันนี้เขาคงต้องใช้มันอีกครั้ง กลืนกิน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 มังกรสายฟ้าโบราณพวกนี้ กลืนกินพวกมันและพลังสายฟ้าของข้าจะเพิ่มขึ้นมหาศาล หวังหลินผุดความคิดอันชั่วร้ายวิญญาณดั้งเดิมเคลื่อนไหวภายใต้คำสั่งและเริ่มกลืนกิน เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณที่กำลังสลายไปเกิดการสั่นเทา ส่วนหนึ่งของพวกมันถูกหวังหลินกลืนกิน นาทีนั้นวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินพรั่งพรูอย่างบ้าคลั่ง สายฟ้าสั่นคลอน พลังอำนาจแห่งสายฟ้าเพิ่มพูนขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้หัวหน้าผู้อาวุโสต้องประหลาดใจ ดวงตาเบิกกว้างอย่างเหลือเชื่อ เขาไม่เคยนึกไม่เคยฝันว่าหวังหลินจะกล้ากลืนกิน กลืนกินมังกรสายฟ้าโบราณ นี่เป็นไปได้อย่างไรกัน